เรา
ดูไว้
เอาที่หนึ่งไหม
อื้อหือ
ไม่มีหรอก
หมี
ถ้าฟิล์มยังอยู่
เฮ้ยจะไปเล่นด้วยก็ได้
<laughs>
เอ้ย
น้อยใจว่ะ
ที่ผมเล่นมาตอนเย็นอ่ะมันทีมผมมันไม่ได้เก่งเลยนะ
ลาก่อนนะ
ได้ที่โล
แต่เราใช้วิธีการลุมสกรรม <laughs> ลุมสกรรม
ฟิล์มต้องอาจจะต้องไปเล่นตัวที่สี่นะเพราะมันเล่นง่ายมาก
Select your spawn location wisely.
เออฟิล์มไม่งั้นฟิล์มเลือกตัวที่สี่ก็ได้
With great risk comes great reward.
ได้เลย
คุณนัดลงไหน
อืม
เราต้องลงตรงกลางอยู่แล้วไอ้นิว อุ้ยเหี้ยแม่งลงกันเยอะจังเฮ้ยเราไปลงตรงนี้ดีกว่า
กลางเหรอ
ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
เออมีของก็ยังดีมีของอยากเล่น
เฮ้ยมึงไม่ต้องเลือกมาลงช่องเดียวกูก็ได้ มันจะได้ไม่แย่งของกัน ฟิล์มเลือกยัง
กำลังโหลดหน้าโปรแกรม
ไอ้นิวถ้ากูเล่นทั้งเกมโดยใช้แค่หมัดอ่ะ
อือหือ ล้ำ
กูก็แค่ต่อยไง
แต่คุณต้องมีเกาะแดงนะ เกาะคันสุดอะ
ไอ้ไม่ ต้องห่วง เจอกูเปิดเหลี่ยม
ฟิล์มมายังอะ
ฟิล์มเลือกแล้วใช่ไหมจุดเกิด
เป็นเรื่องจุดเกิดที่เดียวกับนิวอ่ะ
โอเค
เป็นไงชุดผมสวยปะชุดผมเท่ปะ ดูภาพพื้นหลังแล้วดูภาพพื้นหลังแล้วถึง
ไม่เท่าไหร่ ขี้กากกูบอกแล้วสวยไม่เท่าแบตโทรศัพท์กู
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่เปลี่ยนแป๊บเดียวเองกูไปนั่งรอ10-15 นาทีก็เสร็จแล้ว ตอนแรกจะโดนไอ้ร้านสายหนึ่งเปิดเหลี่ยมกู
อืม
โทรไปบอก1,000พอทักไปถามในเพจ1,500โอ้โหกูงงเลย
มีเสียงให้ด้วย
ไหนฟิล์มไม่ได้อยู่กับผมฟิล์มอยู่กับคุณนะ
อ่ะ นี่นัดเหรอ
ไลฟ์ฟิล์มไม่เคยจำใครได้อยู่แล้ว
เฮ้ย I'm sorry
ฟิล์มเนี่ยเห็นกองขี้เถ้าตรงนี้เปล่า
แป๊บนึงมันยังไม่โหลดใจเย็นดิ
<laughs> ขอให้มีความสุขนะ
อืม <laughs> ตอนนี้วิ่งมาหมดแล้วตอนเนี้ย
นะฮะพวกไม่ยอมใส่ SSD
เนี่ยตอนนั้นเห็นว่ามันเป็นรอยฟ้าเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยว่าทำไมมันถึงลอย เพราะว่าแบบมันไม่โหลด
โหลดไม่ทันได้ไง ไอ้นิวใส่ในฮาร์ดดิสก์เหมือนกันยังโหลดเลย
悪運が続けばそのうち幸運も来るってな。
ไม่ผมใส่ใน SSD
จบละ ลาก่อนฟิล์ม
อืม
ผมคิดแล้วว่า ไม่ได้ว่ะNARAKAต้อง นิดนึง
เฮ้ยได้ยินเสียงใครกระโดดอีกฟิล์มอยู่นิ่งๆเออมีคนข้างหน้าไอ้นิวมาดิ กูไม่มีอาวุธอะ
ผมไป
ไม่มีอาวุธเหมือนกันครับ
ผมอาวุธเต็มเลย วิ่งครับวิ่ง
ไม่ได้กูไม่หนี ให้กูหนีอะฆ่ากูเลยดีกว่า เฮ้ยมันสู้กันอยู่นี่หว่า
เฮ้ยมันสู้กันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปแจมมันที่หลัง กำลังไปแป๊บนึงใจเย็น
ตกลงกูละ เฮ้ย หืม
โดนปะ
หนูแม่งเล่นโคตรยากเลย
แล้วมันสู้กันตรงไหน ปล่อยแล้ว มาผมมาแล้วแต่ผมไม่มีดาบนะ
เออกูไม่มีกูมีแต่ธนู
ผมมีแค่ปืนคาบศิลา
ขอแค่พระแสงของ้าวอะไรสักอย่าง
มีคนตาย
民族も修理箱を持たなきゃな。
医者は人を助けるのが仕事よ。
เฮ้ย
本当にありがとう。
อุ้ยเกินไป
もう少し時間をくれ。
เอาดิเอาดิเอาดิเข้าได้ปะล่ะ
<laughs> ยิงระเบิดตรงนี้
やっと技をお披露目できるぜ。
これが技術の力よ。
ดิเอาดิมึงยิงตรงเนี้ยเอาดิ
まだまだ足りない。
ฟิล์มยิงระเบิดฟิล์มยิงปืน พี่ดาบมาแล้วกูได้ดาบแล้ว พี่กระบองสองท่อนเนี่ยฟิล์มเก็บไปของดี
มีอยู่กับบอลสองท่อนอ่ะ
ทำไมฟิล์มไม่ใช้ เฮ้ยใครมา
ไหน
ใครโดดหรือกูใส่หูฟังผิดข้าง
ผมโดด
เนี่ยกระบองสองท่อนเนี่ย
โอ้โหไม่มีกล่อง ฟิล์มขอกล่อง
นี่ไง
もっと武器を持っとくべきだ。
ไปไหนกันอ่ะ
ไปตรงที่ฟิล์มไม่แย่งของ
เอาเออไม่ได้
อ้าย
เนี่ยฟิล์มตายได้เลยตรงนี้มีที่ชุบอยู่ใกล้
暗闇は満ちた。
โอ้ยกดผิด
ดูพูดซะ
ๆ
ไง skill ผมเท่ปะ
เอ๊ะอะไรอะทำยังไงอะ
ไง skill ผม
ฮะ มันไม่เหมือนกัน
ทำยังไงอะ
มันคนละตัว ฟิล์มลองกด F ดิ
กด F อะฟิล์มเป็น heal แล้วจะมีเกาะขึ้นเห็นปะเมื่อกี้ barrier ขึ้นอะ
อ่าฮะ
เฮ้ยคุณนัทแป๊บนึงนะผมอยากลองขอลอง ulti นะ ผมไม่รู้ว่า ulti มันใช้ยังไงเพราะว่า
ไอ้เหี้ยกดใส่กู
全てが破壊されるのをとっと
นี่นะข้า
กูกำลังจะเดิน
見よ。
มา
ไปถึงของ
อ๋อเป็นประตูมิติคุณนัทเนี่ยไง โอเค ไหนวะฟิล์มอยู่ไหนวะ ฟิล์มไปนี่
เออมึงไปดูดฟิล์มเล่นมึงปะ
ตรงผมเนี่ย มันไม่ได้ดูดคุณนัทมันเป็นประตูมิติแล้วมันจะเพิ่ม
อืม ฟิล์ม
damage ถ้าสมมติผ่านประตูมิติอะ
ทำไมกูไต่ขึ้นไอ้ หลังคาโอเคได้แล้ว
ไหนไหนไหนให้ฟิล์มไปหาใคร
นี่ไง นี่ไงมาหาผม เนี่ย
ได้เลย แล้วหนึ่งฟิล์มขอเปลี่ยนเกาะก่อน
โอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่เอา
ประตูมิติผมหมดแล้ว
เอ้า
โอ้โห
หมายเลขใช่ไหมหรือหมายเลขสาม สามสิ นี่นี่
ไหนฟิล์มลองใช้ ulti ดิ
เอฟ
全て想定の範囲内だぜ。
ไม่ใช่ F F อะคือ skill ธรรมดา V อะคือการใช้ ulti
อ๋อ
大丈夫。
全て想定の範囲内だぜ。
私が助けてあげる。
เนี่ย
เออ
มาใช้คู่กับเพื่อนเหรอ
ใช่มันจะฮิวให้เพื่อนด้วย
อืม
ไป ถ้าสมมุติเขาบวกกันอยู่แล้วเลือดฟิล์มลดอะฟิล์มต้องดูหลอดเลือดถ้าสมมติฟิล์มเลือดลดอะ ฟิล์มใช้ ulti เลยถ้าสมมติดู cooldown ด้วยนะ
อันติคือ
ตัว V ไง
F
ตัววี
เออตัว V
ตัว V skill คือตัว F
F โอเค
skill ฟิล์มก็เพิ่มเลือดเหมือนกัน คุณนะผมอยากได้
แล้วฟิล์มก็
อาวุธม่วงว่ะ ตอนนี้อาวุธม่วงไม่อาวุธม่วงกับทอง ผมไม่ได้ค้างเลย
เฮ้ยวงอะไรทองทองอ่ะ ต้องมีอะไรแน่
ระฆังปะถ้าเราตีระฆังแล้วเราจะรู้จุดศัตรู
นี่เอ้ยเนี่ยมันมีอะไรหมุนอยู่ด้วยเนี่ย
ปะ
กูเดินขึ้นไปดู ด้วยความอยากรู้อยากเห็น กูอยู่กลางวงเลยไม่เห็นมีอะไร
มันมี น่าจะบนฟ้ามั้งมันโคจรอยู่เนี่ย
ดีแล้วที่มันมาหมุนรอบกู <laughs>
ไปไหนอ่ะ
ไปนี่
นี่ปีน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 ต้นไม้ได้เด้อ
ไอ้ก็ปีนได้
อ้าว เออ
เออแค่นี้ทำโชว์ <laughs> เมื่อกี้เห็นมันสร้างห้องเล่นกันได้ด้วย
ใช่มาสร้าง
สร้างห้องลุมตีฟิล์มแม่ง
เฮ้ยใจเย็น
หรือเราจะสร้างห้อง
ช่าง
แต่ต้องคนเยอะๆสัก10 คน
อิงไงตอนแรกอ่ะอิงบอกว่า
今日はお宝が出るって占いに出てたぜ。
อิงจะ มาเล่นด้วย
วงหายไปแล้วกลายเป็นอะไรไม่รู้อะวิ่งไปดูดีกว่า เฮ้ยโอ้เป็นกล่องอะไรไม่รู้ อ๋อเป็นร้านค้ามีกระบองทองด้วยฟรีเอ้ยไอ้นิวมันฟรีหมดทุกอย่างเลย
หรอ
เออ
แล้วไหน ไปเบอร์หนึ่งอะเหรอ
天地をひっくり返すとこ見とけよ。
ใช่ โอเค
ฟิล์มข้างหลังมีคน
ไอ้นิวคน
ด้านหลังมีคน
เสร็จแล้ว
まだ刃に形成できてないから。友、
อ้าวมันบอกว่าหมดอ่ะ
立ち止まってくれ。
ของหมด
ใช่เพราะมันมีอันเดียวไงเรา
急急如律よ。
悪く思わないで。
เออมันตายแล้วเอาอีกคนนึง มี skin ด้วยลุมมัน เออฆ่ามัน อ่ะมี skin เหรอมึงกูยอมไม่ได้ ไอ้วงกลมมึงทำอะไรได้วะ warp เหรอต้องไปเปิดไกลๆดีงั้นอะเหมือนไอ้ตัวเนี้ยใน
ใช่
Apex อะ ถ้าเข้ามันจะ warp ไปอีกวงหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่
มี quest ให้ทำแต่ขี้เกียจทำใครจะทำก็ทำ เฮ้ยมีคนดึง
私のをあげよう。
มีคนใช้ hook ไอ้นิวข้างหลัง
หลังผม โอ้มีคนตีผม
まだ刃に形成できてないから。出かける前に占うべきだったな。
มึงจะสู้ double กระบองได้ไงวะ ไอ้ฟิล์มก้อทองไอ้ยก้อม่วงเนี่ย
เฮ้ย
เงาคู่ด้วยกูเจ๋ว
เสียงเพลงยังไม่ตก
เงาคู่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเงาสองอันเนี่ย
อยากลองอ่ะ
ลองเลย
อ่า เตอเตอ เตอคุณใหญ่ไม่เอา
โอ้ยผมโดน
เฮ้ยไอ้นิวคน
暗闇は満ちた。
チャンスよ、行こう。あなたは私が助けてあげる。
もう少し時間をくれ。
หนึ่งจะมาภาษาได้ไงวะ
นี่ มาหมู่กูกลัวมาคนเดียวกูสู้
天地をひっくり返すとこ見とけよ。
ได้ยินเสียงอีก
มีมีธนูสีม่วงด้วยอ่ะ
無駄遣いはするなよ。
ใครใช้เป็นก็ใช้ไป
ใช้ไม่เป็นอ่ะ
ก็ไม่ต้องใช้
แต่
全てが破壊されるの
ธนูมันยิงยากเมื่อกี้ลองยิง
をとくと見よ。
ไปแล้ว
もっと武器を持っとくべきだ。
อืม
นี่ฟิล์มมาดูปืนผมเนี่ยใช้อันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ของม่วงนี่ใช้อย่างเงี้ยเนี่ย คลิกขวาแล้วก็เล็งอย่างเงี้ย เนี่ย
กระเป๋าฟิล์มเต็มหรือเปล่า
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มครับ
คุณก็ทิ้งของที่มันไม่ใช่สีม่วงอ่ะ เอานี่ไป
ทิ้งของที่ไม่ใช่สีม่วง
เดี๋ยวฟิล์มแม่งทิ้งหมดทุกอย่างเลย
อันทีนี้
เนี่ยเห็นปะของสีม่วงอ่ะเนี่ยแล้วเก็บปืน
อืม
แล้วยืนอยู่ไกลๆแล้วก็ยิง
อืมอืม
ฟิล์มลองกด skill F ให้หน่อย ดูดิว่าเลือดผมจะเพิ่มไหม
全て想定の範囲内だぜ。
โอเค ขอบคุณครับ
使える時は使っとかなきゃな。
เออจะวิ่งออกนอกวงทำไมเราอยู่ตรงนี้แหละเราดัก
คุณนัทมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะ เฮ้ย
วิธีไหน
ขึ้นต้นไม้
วิธีนี้มันอ่อนเกินไม่เอามันดูขี้แพ้ดี
ทำไม มันดูขี้แพ้อะไรเราดักศัตรูไง
เออ ไม่ได้
เราดักศัตรูอยู่บนต้นไม้พอมันเดินมาแล้วก็กระโดดลงไปฆ่ามันไง และเห็นทุก ระยะเลย และคุณเห็น อยู่ด้วยกันต้นเดียวกันเนี่ย
ดึงตูดอยู่กูดึงตูดมึงอยู่
เนี่ย
<laughs> ดึงตูด
มากันหมดเลยนี่ เฮ้ยถ้ามันเห็นจริงนะไม่เห็นทุกมุมเลย
เออ
เฮียเรียกวิชานี้ว่าวิชาเปิดเหลี่ยม
จะเปิดเหลี่ยมจะเปิดเหลี่ยม
วิชาเปิดเหลี่ยม
เปิดเหลี่ยมแล้ว กูจะเอาที่หนึ่งกูจะเปิดเหลี่ยม
เฮ้ยข้างล่างนะขนในนิ้ว
ไหนไหน
หน้าทิศเอสอะ มันวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว
เอ๊ะ เฮ้ยแต่มันไม่เห็นเราหรอก
<laughs> เราเปิดเหลี่ยม
แล้วเราอยู่ในวงด้วย ให้มันฆ่าไปก่อน แต่วงก็ใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวก็เล็กแล้วอันเนี้ยมันเคลื่อนแล้วเนี่ย
เนี่ยวงไปไหนต่อ ไปเลาะขอบทองไปก็ได้คุณนะเนี่ย แล้วไปขึ้นสักต้นแดงอะ <laughs> ฟู
ไปต้นไหนเนี่ย
ไปตามมาตามมา มันจะเหลือไอ้พวกเกาะพวกไอ้พวกเกาะทองเกาะแดงอะตอนนี้ เหลือไอ้พวกคนโกง
เราก็เกาะม่วงเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยนี่มันยิงกันอยู่เอาแม่งเลยเจอกู
私なら。
มันเก่าเหรอ
โอ้ยคือนะใครเนี่ย
คุณนัทสาม
救急如律よ。占いの結果では今が戦い時。
ได้หนึ่งครับ
เฮ้ยมันมามันมา นี่ก่อนนี่เลย
目障りなやつ。
เออมันตายมันตาย
ฟิล์มอยู่ไหน
ฟิล์มยืนอยู่
ฟิล์มอยู่นี่
เก็บบอก
<laughs> ฟิล์มอยู่ไหนฟิล์มยืนอยู่ เฮ้ยอีกคนนึง
あそこよ。
ขอเพิ่ม
อุ้ยอุ้ยเกาะมันเต็มมาช่วยหน่อย
終わりなき大厄災が来るだろう。
ไหนอ่ะ
เออลุมลุมมัน
目障りなやつ。
หมาหมู
ฟิล์มอันนั้นตัวจีมันกัน เฮ้ยหอกม่วงเนี่ยใครใช้อ่ะ
มันสังเกาะนี่
Only five teams left.
พิมพ์ใช้ เสียว่ามันไปแล้วก็พิมพ์ ไม่เอา
Victory is on the horizon.
ฟิล์มมีม่วงสองอันแล้วเหรองั้นขอหอกม่วงแล้วกัน
เอาไปเลย ไม่อย่าพิมพ์ชุบเลือด
苦痛に満ちた
ฟิล์ม
ให้ก่อน
顔で
ถ้ากดตัว G ไม่ถนัดอะให้กดคลิก
震えおののけ。
อันนี้ฟิล์มไม่ต้องชุบเลือด
ขวากับคลิกซ้ายพร้อมกันอะ
ฟิล์มแค่ชุบเกาะพอ ถ้าชุบได้ เลือดไม่ได้ลดลดแค่เกาะ
ก็พิมพ์ให้ชุบไปแล้วอ่ะ
วงกำลังจะมา
ก็จะชุบไป
ไม่เป็นไร เหลืองฟิล์มดิ
อ่ะ
<laughs> เฮ้ยโอ้โหทิ้งหอกเลยกระบี่
เมื่อกี้นิวพูดว่าอะไรนะ
ถ้าสมมุติจะกันอะไม่ต้องกดไอ้นี่ก็ได้
กดคลิกขวาก็ได้มั้ง
ไม่เนี่ยกดคลิกขวาไม่
เอ๊ะมันมีคลิก
一緒に向かいましょう。
ได้มันเป็นท่าของผมมันเป็นท่าแล้ว ให้กดเนี่ยคลิกขวากับคลิกซ้ายพร้อมกันอะกดพร้อมกันอะ เนี่ย
อ๋อที่แสดงว่าที่เมื่อกี้ฟิล์มชิงชิงอยู่ฟิล์มกดพร้อมกันนะดิ
กดพร้อมกัน
<laughs> เห็นนะเห็นนะไม่ได้ฟันนะไปชิงชิง <laughs> เมื่อกี้กูเห็นเลยไอ้นิ้วไปอยู่ตรงมุมแล้วมันยังไม่ตายอ่ะฟิล์มไปชิงชิงอยู่
ชี้อย่างเงี้ย
เนี่ยฟิล์มไปยืนอย่างเงี้ยเออเห็น
ล้อเลียนอ่ะ ล้อเลียนอ่ะ
我こそは妖刀の化身。
ขึ้นหลังคาดีกว่า
นี่เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละไอ้นิวเชื่อกูเฮ้ยดาบม่วงตรงกลางถนนเลย
สีแดงคืออะไรอ่ะ
เชี่ย กูมาแล้วไอ้น้อง
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว
เอาเลยป่ะ
อะไรปะ
誰か助けてくれないか。
อุ้ยผมโดน
วับดิวับวับ
無駄遣いはするなよ。
มันเห็นกูปะ
มันอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างบนหลังคาฟิล์ม
นู่น ฝั่งนู้นคนหนึ่ง
อ่ะฟิล์มอยู่ข้างล่าง
ปีนขึ้นมาดิปีนปีน
ไปทำไมกันบนหลังคา
จะมาเล่นมัน
เปิดเหลี่ยม มาเปิดเหลี่ยมมันเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงกูมานู่นเลย
โอ้ โดน
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาป้าเดี๋ยวกูจัดให้อีกทำซ่า
この一撃は
暗闇は満ちた。
แล้วผมหมด
想定済み。
กล่องผมหมดไปหนึ่ง
วิกอทอง
กอทองระวังนะยาก
一緒に戦おう。
無駄遣いはするなよ。
ก่อแตกละ
เล่นได้เล่นเลย
เล่นอยู่ มันหนีวะ
救急如律よ。
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ฟิล์มไม่เจอใครเลย
ฟิล์มมันอยู่ที่พื้น
เนี่ยรออยู่ข้างบน
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ตายหาไปแล้ว
หนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
大地へと帰れ。
เฮ้ยมีคน เฮ้ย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 
เอ้ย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 
เฮ้ยตายตายเลย
Go rescue them.
ไอ้นิวเอาดิ
私が助けてあげる。
โซโซ่แม่งจริง
もう少し時間をくれ。全て想定の範囲内だぜ。
ฟิล์มฮิวฟิล์มฮิว
โอ้โหโซโซ่มันเก่งจังวะ
その風などない。
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
อืม
ไอ้นิวเราเจอของจริงง่อยแล้ว
เทพกันไปเปล่าเราเทพกันไปเปล่า